สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ตีแสกหน้า
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมนะอยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคยนะครับนะ ก็หายไปหลายวันนะครับเพื่อนๆ FC นะครับต้องขออภัยนะฮะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับนะก็จับคู่มาเจอกับคุณเซลคานะครับนะ ช่างยันก็สีดำ ดูรูปทรงแล้วคุณเซลคาก็จะเป็น น่าจะม้าโยงขวานะครับ แต่เกมนี้ทำไมเขาไม่ใช้เม็ดขึ้นมานะครับโอ้โหเขาใช้โคนเข้ามานะ แปลกดีเหมือนกันนะครับไม่เคยเจอนะฮะ ม้าโยงขวาโคนนำเม็ดเข้าแล้วนะครับ ช่างยันก็ม้าโยงขวา โคนเทียมเม็ดเข้าไปบ้างนะ จัดขึ้นไปแทงขึ้นไป เขาก็เปิดรูปทรงรูปร่างนะครับเป็นม้าโยงขวา วันนี้ก็เจอเป็น โคนนำเม็ดโอ้โหฝังสูงมาเลย ฝังสูงมาเลยกระโดดมาไปจับโคนดูก่อนนะ เอาเขาใช้ เม็ดผูกใช้เบี้ยแทงเข้าไป โอ้ จังหวะนี้นะไม่เหมือนกับเป็นเม็ดเนาะถ้าเป็นเม็ดจะดีกว่านะแต่เป็นโคนนำเม็ด โคนเขาดันขึ้นมาได้นะ โคนเขาดันขึ้นมาได้นี่เราก็ กินโคนไม่ได้นะยังกินโคนไม่ได้แต้มนี้ก็ใช้เบี้ยกินตัดเข้าไปโคนดันเข้ามาอีก ก็ต้องถอยแล้วครับนะเสียดายม้าแลกกับโคนนะเสียดายนะครับ โคนถอยกลับมา ถ้าเขาไม่ทำอะไรนี่เราจะเอาเบี้ยแทงโคนดีไหม โอ้แล้วโคนก็กลับไม่ได้เลยนะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องกิน เบี้ยด้านซ้ายมือก่อนนะครับโอ้เขาตัดสินใจนะฮะ กินเข้ามาก่อนเลยนะครับเพื่อรักษาโคนไม่อย่างนั้นโคนโดน เบี้ยแทงแน่นะครับนะ จังหวะนี้เขาใช้เรือมากดเราก็เอาเบี้ยกินตัดเข้าไปแล้วก็ เม็ดเสริมขึ้นไปอีก เม็ดเสริมเข้าไปนะ ต้องกันหน้าบ้านไว้หน่อยนะครับ จังหวะนี้เขาใช้ม้ามาจับกินสองเขาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ผูกไม่ได้นะผูกไม่ได้ อาจจะต้องเสียแล้วครับนะสอง ถ้ายิงผูกนี่เรือโดน เรือกดด้วยอยู่หน้าบ้านนี่ลำบากใหญ่นะครับ เสียก็เสียไปนะครับสองเขากินเราก็กินกบเข้าไปเขาก็กินม้าเอาม้ากินเข้ามา เขาเบี้ยแทงเข้าไปอีก แทงเข้าไปเลย โอ้โหหมากลุกนะ แทงเข้าไปเขากิน แต้มนี้ก็เอาเม็ดกิน กบเข้าไป ตรงเม็ดแล้วครับแต้มนี้นะ เอาเม็ดกินเข้าไปที่จ้ากินเข้าไป ไม่อย่างนั้นก็ต้องเสีย โอ้แต้มนี้ ควรกินมา <coughs> กินด้วยนะครับนะ โอ้ โหเล่นไปเล่นมาช่างยัน เป็นรองซะแล้วนะครับนะ แหลกกลางกระดานเมื่อกี้นี้แล้วก็โดนจับกิน2ด้วยนะโอ้โหเสีย2ไป2ครั้งเลยนะ จังหวะนี้ก็ เอาเรือออกมากดเอา เขาเอาเรือมาผูกก็ดันโคนขึ้นไปนะครับนะ เดี๋ยว ขุนอยู่ไม่ได้นะครับเปิดลุกมานี่ โดนเลยนะครับนะ เอาหลบก่อนแล้วครับ หลบก่อนนะ แต่นี้ก็เปิดลุกมานี่ จบเลยนะครับนะ เรือฟรีอีกต่างหาก วันนี้ก็ต้องหลบนะ เขาจะใช้ม้ามาไม่ออกเขาใช้เบี้ยขึ้นมาก็ ขุนนะขุนขึ้นไปบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องป้องกันอย่างเดียวนะครับนะ ทำอะไรไม่ได้นะ อ้าวแต้มนี้จังหวะนี้ขุนก็แลบขึ้นมาทำไมเนี่ย เอาแล้วนะครับนะ แล้วก็จับไปบ้าง แล้วก็คูไปบ้าง เอา ม้ากลับไปบังแล้วพลาดแล้วนะครับนะเอาม้าตีลุกเข้าไป นี่นะครับตามนี้นะครับตีแสกหน้าเข้าไปเลย โอ้ตามชื่อเรื่องนะครับนะ เข้าจังหวะตรงนี้แหละครับตีแสกหน้าเขาต้องหนีเอาหนีแบบนี้ก็เอาเรือตีลุกเข้าไปเลย จนสวยงาม ครับก็เดี๋ยวรับชมกันอีกหนึ่งเกมนะครับนะ ก็จับคู่มาเจอกับคุณซิงอะไรเนี่ยคุณ ซิงอะไรผมก็อ่านไม่ออกนะครับนะปล่อย นะจังหวะนี้เขาปูตรงกลางมา3เบี้ยโอ้โหฝังสูงมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ประจำนะครับฝังสูงแต้มสูงมาอย่างนี้นะฮะ ก็กินตัดเข้าไปแล้วก็สูงมาสูงกลับไม่โกงนะครับนะ เราก็เอาเป็นสูงหน้าโคนไปนะครับนะ แบบนี้ก็เปิดโคนขึ้นไปเปิดขุนเข้าไปนะ แล้วก็เอาเรือออกคลอง เขาก็พยายาม เดินแปรขบวนเหมือนกันนะครับ นะ เราก็ จะโจมตีด้านไหนเรายังไม่รู้เลยนะครับนะ เอาเรือออกมา กดโคนแล้วก็ซ้อนเรือนะตามสเต็ปนะครับ เขาโคนเข้าไปไล่ไม่ได้นะครับเปิดขุนไม่ออกแต่นี้ก็ยกม้าเข้าไปด้วยนะ เพื่อ ไฟกันตรงหน้าขุน จังหวะนี้เขาใช้เรือมา ผูกโคนก็เอาม้าตีลุกเข้าไปเลยโอ้โห ตีแสกหน้าไปอีกทีนึงนะครับนะ แล้วก็ เอาม้า กินเรือกวบไปก่อนเอาเปรียบม้ากับเรือไปก่อน แต่นี้ก็ เอาม้ากลับมาอีกนะฮะติดใจเอา แบบนี้เอา ม้ามาไล่เรือก็ต้องกลับนะครับนะอยู่ไม่ได้นะฮะต้องกลับ จังหวะนี้เขาก็พยายามเอาม้าขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้มาบุกตรงนี้แล้วบ้าง แล้วก็ เอาโคนฮะโคนดันเข้าไป โอ้แต้มนี้เขา ปิดทางไม่ให้โคนขึ้นนะ ด้านขวามือ เมื่อไม่ให้ขึ้นเราก็จะไปอ่ะเราก็จะไปเราก็จะเอา เรือออกไปด้านข้างนะครับนะ ดันไปด้าน ขวามือเลยนะฮะ มากดอยู่ที่ของ7นะครับนะ จังหวะนี้อยากจะระเบิดนะครับผมต้องการขยายนะครับเราก็จะออกด้านขวามือนะฮะหมากรุกนะครับในการซ้อมในการเล่นก็นะ ต้องมีบ้างนะครับนะ การโยนตัวการขายตัวนะเพื่อเข้า โจมตีเข้าทำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าด้านซ้ายมือนี้ไปไม่ได้เราได้เปรียบเรือนะก็จริงนะครับแต่ว่าออกไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดูแล้วก็ ขยับเรืออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอา โคนขายไปเลยไหม เอาเบี้ยก่อนดีกว่านะฮะเอาเบี้ยก่อนนะฮะเอาเบี้ยก่อนเพราะเราจะได้อยู่ของ8นะครับเอาเบี้ยดันเข้าไปเขาแทงเข้ามาก็กินเข้าไปเลยกวกเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปหงายเข้าไปแบบนี้ก็หงายเข้าไปนะครับ ดูให้ทันหนีให้ทันนะครับนะ จังหวะนี้ก็เอาเรือมาผูกเรือไว้ก่อนกันขาดนะครับ แล้วเราก็เอาเบี้ยหงายแทงเรือเข้าไปเรือก็ต้องกินเอาก็กินเราก็กินด้วย สวยงามแล้วครับคราวนี้นะฮะ เมื่อ เขาก็ต้องมาด้าน ที่เบี้ยเราหงายอยู่นะครับจังหวะนี้ ก็เอาเรือไปผูกไว้ก่อนนะครับรับ เบี้ยกลับบ้านแล้วก็กินลุกเข้าไปกินเปิดลุกนะครับ อ้าว คู่ต่อสู้กินลุยนะครับใช้ขุนกินเข้ามาแบบนี้ ก็พยายามเอาม้าไปจับเบี้ยนะม้าไปจับกินเบี้ยเบี้ยเขา ลอยๆอยู่นะครับ เขาก็ตีโต้เราเหมือนกันนะครับใช้ม้ามาเหมือนกันแล้วก็เอาม้าไปอีกตัวหนึ่ง อ้าว คู่ต่อสู้หวงเบี้ยตัวนี้อีก หวงเบี้ยตัวนี้ก็ตี ลุกเข้าไปแล้วก็ลุกอีกทีนึงนะฮะเราจะได้กินเบี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้นะฮะไม่ได้เอาเรือกินเบี้ยเลยนะครับนะ เรือลุกก็ได้นะครับแล้วก็ม้ากินก็ได้แต่เอาเรือกินดีกว่านะครับนะ ขุนเขาอยู่ตาอับนะตาไม่ดีด้วยนะ แต่แบบนี้ก็จะกินโคนก็ถอยกลับมานะครับ ขยับอีกแล้วจะโดนตีลุกไหม จะโดนตีลุกเอา โคนขึ้นไปกันไว้ก่อนนะครับนะ เขาหงายแล้วก็ เรือออกอีกทีนึงนะ แต้มนี้ก็เอาเรือไปดัดหลังไว้นะแก้เปื้อแก้ก็เรียกแก้เมื่อยแก้ปวดอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะว่าอยู่จังหวะที่ เขาจะต้องโดนมาตีลุกนะครับ แต่นี้ก็พยายามเอา โคนขึ้นไปเอาขุนขึ้นไปนะครับนะดันโคนขึ้นไปอีก ก็ใช้ม้ามาจับอีก จังหวะนี้ขุนเขาอยู่ไม่ดีนะครับนะ เอาม้าตีลุกเข้าไปแล้วก็เอาเรือเฮ้ยไม่ดี เอาเรือตีลุกครับถูกต้องนะเรือตีลุก แต่นี้ก็เอาเบี้ยหงายนะขุนออกไม่ได้นะครับเบี้ยหงายไล่โคนเลยนะครับนะ เบี้ยหงายไล่โคนไป เอาโคนไม่กินอีกนะครับไม่กินก็เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับสนับสนุนช่องนะครับนะไม่ต้องมากเล็กๆน้อยๆก็เพียงพอนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างยันค่าน้ำชากาแฟ นะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย